สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางสามฮานอยจะแยกนอยแยกรอบจะนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็ตามด้วยนอย Vip จ้า แนวทางของที่ยี่สิบสามเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันอาทิตย์เราจะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า สำหรับผลสามฮานอยมื้อวานจะวันที่ยี่สิบสอง นอยพิเศษจะเด่นไปที่ห้าและแปด ผลจ้าน้อยรอบแรกน้อยพิเศษ สี่ห้าห้าสองศูนย์อ่า เลขพี่น้องจับหายหาหกมาสี่หาเนาะ เขาเด่นหารุ่นหาจะสำหรับพิเศษจ้าบน สำหรับน้อยรอบปกติเด่นศูนย์และห้า ผลจะหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่บนจับคู่เข่าตรงๆจ้าเด่นศูนย์หลุดศูนย์มา ล่างศูนย์เจ็ดจับคู่ไปบ่ถึงเนาะโอ้โหน่าเสียดายเด่นศูนย์หลุดศูนย์มาเด็กๆจ้าสำหรับรอบปกติจ้า สำหรับน้อยรอบ Vip รอบสุดท้ายจ้า เด่นสามและแปดผลสามแปดเจ็ดสองแปดเด่นสามจุดสามของเฮามาลักลอยเนาะตัวประกบคู่แปดเจ็ดจับคู่พลาดไปเนาะจ้าเลขพี่น้องให้แปดเก้าเข้ามา แปดเจ็ดจ้ะโอ้โหแปดเจ็ดเจ็ดแปด ล่างสองแปดกระจับคู่พลาดไปเนาะเมื่อนี้ขามสองแปดจ้ะ ขามแปดสองมาสองแปด เขาเด่นแปดวิ่งรูดแปดจะสำหรับ Vip ของเฮาจ้าเด่นแปดวิ่งรูดแปดเด้งเด้งกันเลยทีเดียวโอ้โหแปดบนแปดล่าง จับคู่ผ่านไปทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ อ่าสำหรับฮานอยของเฮาวันที่ยี่สิบสอง สามฮานอยของเฮาจะแยกน้อยแยกรอบนี่ถือว่าค่อนข้างโอเคเราจะวันที่ยี่สิบสองมื้อนี้เนาะ เด่นมากครบถูกน้อยจะจับคู่เข่าแขนห้อยเดี่ยวรอบปกติอ่าโอ้โหตรงๆเลย ไซวิ่งไซหลุดของเฮาถ่ายยิบจับไปวิ่งไปลูดเนาะแต่ละน้อยแต่ละรอบมันจะถือว่าปัง น้อยพิเศษ สี่ห้าห้าสี่นอกจากสำหรับน้อยปกติเด่นศูนย์ศูนย์ของเราก็คือศูนย์บนศูนย์ล่างสำหรับ Vip ก็คือแปดบนแปดล่างเนาะจ้ะโอ้โหตายตายเด่นมาครบถูกน้อยจับคู่เขาน้อยเดียว สำหรับแปดสองสองแปดก็จับคู่ขามกันมาซะ แปดสองเลยเนาะ อ่ะโอเคอยู่เนาะจ้ะสำหรับวันที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสามมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ายามผาดกับผาดคักผาดแน่เนาะ ยามปังกับปังเกินเนาะจ้ะ ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นอกจากเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้า สำหรับแนวทางที่แอดจอยลงให้มีหลากหลายแนวทางจะบ่สิเป็นหุ้นนิเคหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า วันที่ยี่สิบสามรุ่นสามฮานอยกันก่อนจ้า สำหรับนอยรอบพิเศษ เด่น เก้าและเจ็ดจ้ะสายวิ่งสายรูดแต่ละนอยแต่ละรอบตามมักตาชอบนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะ จับคู่เก้า สำหรับนอยรอบปกติจะเด่นไปที่หนึ่งและห้า จับคู่หนึ่งจ้า ห้า หน่วยรอบสุดท้าย Vip เด่นไปที่แปดและเจ็ด จับคู่เด่นแปดวิ่งรูดแปดจะมี แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามสำหรับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ด วันแปดเจ็ดเจ็ดแปดออกแล้วเนาะเผื่อมาตัวเดิมมาจับให้เลขเด่น อ่าเลขเบิร์ดเนาะจ้ะเบิร์ดเลขเด่นพอดี เจ็ดแปด สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แปดสามแปดศูนย์ ห้าเจ็ดห้าแปด หนึ่งสามหนึ่งสี่ ศูนย์เก้าอาเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เก้าจากเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง สำหรับฮานอยของเฮาวันที่ยี่สิบสาม สามฮานอยมื้อนี้คือตามนี่เลยจะฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะสำหรับฮานอยแอดจอยลงให้สองสูตรมีมัดรวมกับแยกน้อยจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมักสูตรใดน้อยใดกาเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบคือ สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแนวทางมีเขามีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะ อ่ามื้อนี้ก็ค่อยมาปังๆอีกละกันเนาะจะค่อยมาครบสามน้อยเลยละกันเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทาง โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า